สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องไว้ว่างๆแล้วจะเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการนำเพลงจากแอป TikTok มาทำเป็นเสียงเรียกเข้าของ ไอโฟน กันนะคะ ก็ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ มาขั้นตอนแรกกันเลย และนี่คือสองแอปหลักที่เราจะใช้นั่นก็คือแอป TikTok และแอป GarageBand นะคะ ขั้นตอนแรกเปิดแอป TikTok ขึ้นมาเลย จากนั้นให้เลือกเพลงที่จะใช้มาทำเป็นเสียงเรียกเข้า
สวัสดีวัยรุ่นสาวสาว
เมื่อเราเจอเพลงที่เราต้องการแล้ว ให้เรากดที่แชร์ แล้วก็กดบันทึกวิดีโอนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราออกจากแอป TikTok ได้เลยค่ะ จากนั้นให้ไปเข้าแอป Safari ค่ะ จากนั้นให้เราเข้า Google แล้วไป search หาคำว่าแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี สี่ เป็น เอ็ม พี สาม กันนะคะ จากนั้นให้เราเลือกลิงก์อันแรก เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว ให้เราเลือกที่ไฟล์ต่างๆนะคะ จากนั้นให้เลือกที่คลังรูปภาพ จากนั้นให้เลือกคลิปที่เราดาวน์โหลดมาจากแอป TikTok นะคะ จากนั้นให้กดแปลงที่ด้านล่าง จากนั้นรอสักครู่นะคะ เมื่อทำการแปลงไฟล์เสร็จสมบูรณ์ ให้กดดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดอีกครั้ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ออกจากแอป Safari ไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เข้าแอป GarageBand เมื่อเข้ามาแล้วให้กดสร้างเพลง จากนั้นให้เลือกเครื่องดนตรี เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้กดที่รูปบวก ด้านขวามือข้างบนตรงนี้นะคะ กดตรงท่อน เอ แล้วให้เลือกเป็นอัตโนมัตินะคะ จากนั้นให้มากดที่มุมซ้ายด้านบนตรงนี้นะคะ เมื่อกดแล้วให้มากดที่กลมๆด้านขวามือ จากนั้นจะเด้งหน้านี้มา จากนั้นให้กดที่ไฟล์ จากนั้นให้กดที่เลือกหารายการจากแอปไฟล์ จากนั้นก็เลื่อนหาเพลงหรือเสียงที่เราแปลงมาเมื่อกี้นะคะ คืออันนี้นะคะให้เรากดหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เรากดค้างเข้าแล้วลาก แล้วนำมาวาง จากนั้นให้เราทำการตัดแต่งตามที่เราต้องการ
สวัสดีวัยรุ่นสาวสาว
เมื่อตัดแต่งได้ตามที่ต้องการแล้ว ให้เรากดดูที่มุมซ้ายด้านบน จากนั้นให้เลือกเพลงของฉัน เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้ว ให้เรากดค้างที่เพลงของฉัน แล้วให้เลือกคำว่าแชร์ แล้วเลือกเป็นเสียงเรียกเข้า ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนชื่อของเสียงหรือเพลงได้นะคะ ดิฉันจะตั้งชื่อว่าสวัสดีวัยรุ่นนะคะ จากนั้นให้กดส่งออกค่ะ จากนั้นให้กดตกลง โอเคเข้าเรียบร้อย จากนั้นเข้าไปดูเสียงเรียกเข้าที่การตั้งค่ากันได้เลยค่ะ
สวัสดีวัยรุ่นสาวสาว
นี่คือเสียงที่เราได้ดาวน์โหลดมา ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะวิธีนำเสียงหรือเพลงจากแอป TikTok มาทำเป็นเสียงเรียกเข้าใน ไอโฟน เพื่อนๆทำได้หรือไม่ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ